ตรวจสอบสภาพอากาศวันนี้กับคุณวิริศนะคะ วันนี้ทุกภาคของประเทศไทยยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่บริเวณด้านตะวันตกของประเทศ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ด้วยนะคะ คุณวิริศคะ
ใช่แล้วครับสาเหตุที่ทำให้มีฝนตกหนักนะครับเป็นเพราะพายุโรอานูแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับแต่ก็ทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงนะครับ ฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ก็ทำให้ชาวนาในบางพื้นที่เริ่มตัดสินใจปลูกข้าวเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวได้ทันก่อนที่จะมีน้ำท่วมครับ แม้ว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับจะยังคงประสบปัญหาภัยแล้งแต่ชาวนาในพื้นที่ลุ่มต่ำตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงหลายคนไถปรับพื้นที่นาและเร่งทำการปลูกข้าวเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตขายในช่วงปลายเดือนสิงหาคมและต้นเดือนกันยายนนะครับเพราะหากเก็บเกี่ยวช้ากว่านี้อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพราะตำบลบางเคียนนั้นเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากทุกปีครับจึงต้องเสี่ยงทำนาแม้จะยังไม่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝน สำหรับจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็ยังคงมีฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทางการเกษตรได้นะครับแต่ว่าสำหรับจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีเป็นพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าวันนี้อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่นะครับ หลังจากที่มีฝนตกหนักในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ทำให้ปลาในทะเลสาบสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตายเป็นจำนวนมากครับ ปลาที่ตายส่วนใหญ่นะครับก็เป็นปลาบึกปลาตะเพียนปลาสวายปลานิลปลายี่สกครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนสาธารณะบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากฝนที่ตกลงมาทำให้น้ำในอ่างที่กำลังมีการขุดลอกดินเลนนั้นมีสีขุ่นแดงและเกิดสภาวะขาดออกซิเจนครับและเนื่องจากอากาศร้อนต่อเนื่องกันยาวนานเมื่อมีฝนตกและมีน้ำไหลลงไปในทะเลสาบจึงทำให้ปลาน็อกน้ำตายครับซึ่งทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ลงเก็บปลาที่ตายขึ้นจากน้ำเพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียครับ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับควรป้องกันไม่ให้น้ำฝนนั้นลงบ่อและก็เปิดเครื่องตีน้ำบ่อยขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้อุณหภูมิและความเข้มข้นของน้ำชั้นบนและชั้นล่างแตกต่างกันเพราะว่าอาจจะทำให้สัตว์น้ำนั้นน็อกน้ำได้นะครับปรับตัวไม่ทันสำหรับจังหวัดจันทบุรีรวมถึงจังหวัดตราดวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่นะครับ และแม้ว่าหลายพื้นที่จะมีฝนตกลงมามากขึ้นแต่ว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ยังคงสร้างผลกระทบให้กับผลผลิตทางการเกษตรอยู่ครับ อย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทองนะครับชาวสวนชะอมในตำบลสามงามอำเภอโพทองเก็บผลผลิตได้น้อยลงจากเดิมนะครับที่เก็บได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมแต่ว่าตอนนี้เก็บได้เพียงหนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นครับเพราะว่าไม่มีน้ำไปรดชะอมและทำให้ชะอมนั้นไม่แตกยอดจึงอยากให้มีการปล่อยน้ำในคลองชลประทานที่อยู่ติดกับสวน ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำมานานหลายเดือนแล้วแม้ว่าจะเก็บผลผลิตได้เพียงหนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นครับแต่ว่าชาวสวนชะอมนะครับก็บอกว่าสำหรับรายได้นั้นก็ยังคงเพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวไปจนกว่าจะสิ้นฤดูแล้งนี้นะครับสำหรับจังหวัดอ่างทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็คาดว่าน่าจะมีฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ และสำหรับชาวนาที่กำลังรอให้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเพื่อที่จะเริ่มทำนานะครับก็คาดว่าไม่เกินวันพรุ่งนี้น่าจะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนได้นะครับเพราะว่าปัจจัยหนึ่งที่จะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนได้จะต้องมีลมประจำฤดูนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นลมประจำฤดูแล้วนั่นก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับคุณพึ่งนภาคุณศิรชตาครับ
ค่ะขอบคุณ